สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะพาพวกท่านมารู้จักกับมะแขว่นนะคะ มะแขว่น มะแขว่นทางภาคเหนือนะคะ ภาคภาคเหนือของไทยที่บ้านครูพัฒน์นี่แหละ ที่รู้จักต้นมะแขว่นนะคะ ก็เขาก็ปลูกกันในสวนในบ้านนะคะ ตรงนี้ก็บ้านของบ้านของน้องชายน้องสะใภ้นะเขาก็ปลูกไว้นะคะ ก็พอดีเห็นก็เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูให้ได้รู้จักสำหรับมะแขว่นนะคะ ก็ประโยชน์มีไหมประโยชน์มีนะคะ ทางสมุนไพรนะคะ ช่วยขับลมลำไส้นะคะ นี่แหละคือประโยชน์ ช่วยกระตุ้นความอยากของอาหาร ช่วยลดความดันโลหิต แก้หน้ามืดตาลายวิงเวียน ใช้เป็นยาขับระดูของสตรีนะคะ ไม่ใช่กับหญิงมีครรภ์นะคะ หญิงมีครรภ์ใช้ไม่ได้นะคะ แก้รำมะนาด ช่วยบำรุงโลหิต ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยบำรุงกำลัง แก้หนองใน แก้ปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อนะคะ อาการอาเจียนนะคะ แก้ท้องเสีย รักษาโรคหอบหืด รักษาโรคหลอดลมอักเสบ รักษาโรคหัวใจ แก้อักเสบ รักษาโรคอหิวาตกโรคนะคะ รักษาอาการปวดฟัน ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันโรคมะเร็ง ป้องกันเบาหวาน แก้ปวดบวมใช้คลายกล้ามกล้ามเนื้อเมื่อยล้านะคะ สำหรับสำหรับการนำมะแขว่นมาใช้ทางภาคเหนือทางชาวเขาเขาจะกะเหรี่ยงมีไทยพม่านะคะ ก็เยอะแยะมากมาย ก็เป็นที่รู้จักกันในทางภาคเหนือนะคะ อย่างเขาก็เอาใช้เป็นเครื่องสำอางได้เช่นกันนะทำเป็นแชมพูหรือว่าครีมบำรุงผิวนะคะ ก็ก็เอามาทำเหมือนกันนะคะ ฉีดพ่นยาป้องกันยุงก็ได้นะคะ ไปทำแมลง ยาไล่แมลงศัตรูพืชก็ได้นะคะ ก็ถ้าแก้ลมเบื้องสูงขับลมลำไส้ความดันโลหิตสูงของสตรีนำรากหรือเนื้อไม้มาต้มดื่มนะคะ นี้ก็เป็นสรรพคุณของยานะคะ แก้ลำมะนาดก็แก้ปวดฟันก็ใช้ใช้ใบนะคะ ใช้ใบมาเคี้ยวๆอมนะคะ อมก็จะจะหายนะคะ ก็นี่คือสรรพคุณของมะแขว่นนะคะ ที่แน่ๆหลักๆก็คือนำมาปรุงอาหารนะคะนำมาปรุงอาหาร อาหารที่ใช้กับมะแขว่นก็มีลาบ มีก้อย มีแกง แกงอ่อม แล้วก็มีปรุงอาหารได้ทุกชนิด ถ้าคนไหนชอบ มันจะมีรสกลิ่นหอม มันจะทำหอมและดับกลิ่นคาวได้ด้วยนะคะ มะแขว่น ใครที่ยังไม่เคยรู้จักต้นมะแขว่น ก็มาชมคลิปนี้นะคะ ครูพัฒน์จะนำเสนอให้นะคะ ก็เป็นต้นใหญ่ๆสูงๆ ตอนนี้กำลังออกดอกนะคะกำลังออกดอก ก็ฝากทุกท่านนะคะ ฝากเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ต้นมะแขว่นเนาะ ก็มาทำความรู้จักกับมะแขว่นนะคะ มะแขว่นของไทย เดี๋ยวนี้ก็นิยมกันใช้แพร่หลายต่างๆ ก็ภาคอื่นก็เอาไปกินเขาก็เขาก็ชอบกันนะคะ เขาก็ชอบก็ว่าอร่อยและหอมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้มะแขว่นก็จบไปเพียงแค่นี้นะคะ อ่าก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ยังอย่าลืมฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ